เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็นรถสวยพร้อมใช้งานเลยโตโยต้าท้ายโด่งครับอึดถึกทนแน่นอนตัวรถก็กว้างขวางนั่งสบายครับ ช่วงล่างดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลกระจกไฟฟ้าครับ พวงมาลัย power อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบๆครับสีสันสวยงามตามนี้เลยถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้ก็สวยหรูเงางามอีกคันนะครับ ราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นครับเอาไว้ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนดีกว่ามอไซค์ครับ ราคานี้ถูกๆกันไปเลยตัวรถขี่ทางไกลได้สบายหายห่วงครับแต่ก็โตโยต้าอึดทนแน่นอน ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้เช่นกัน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้มีภาษีขาด1ปีนะครับภาษีขาด1ปีก็เอาไปต่อตอนโอนได้ ภายในหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะผ้ามีขาดตะเข็บบ้างตามรูปครับ แผงประตูก็ตามนี้เลย น็อตไม่ขยับเลยนะครับไม่มีชน น็อตเดิมๆตะเข็บซอกหลืบหลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ